ก็สวัสดีอีกครั้งครับในช่องจากน้ำสู้จากน้ำสู่จานครับนี่มึงผลงานนะครับ นี่ เดี๋ยวมาต้มต้มปลาใส่เขียด นะ นี่เลยครับ
เว้านะแม่นบ่ล่ะ
โอ้โห ให้เต็มท้อง ปลาถึกเบ็ดครับ รอบนะ เอาไปถึกรอบ ไปติดตามได้ครับ ช่อง YouTube กับในจากน้ำสู่จาน ในเพจกับจากน้ำสู่จานครับ ตะกี้ยอดดู ทะลุทะล่วงถุงมันนี่ลดลงลดลง เหลืออยู่ร้อยกว่าคน นี่นะครับวิธีเอาดีออก เอาจี ต้มเป็นโตนะครับ นี่ครับมันที่อยู่ใต้นี่โอ้มีหอดดี นี่ครับดีดีอยู่ที่อยู่ใต้นี่ครับ ง่ายนะครับเพราะว่ากินใส่จะได้กินแซ่บๆที่บกขมครับ อู้เตี๋ย
ดีแล้วมันแซ่บนะ
อ๋อมาครับ ผมครับ
งั้นนั่นปลาคอก็สิ
เอาต้มเป็นตัวเลยครับ
งั้นปลาคอก็สิหากินแต่ใส่อยู่นี่เนาะเนาะ
เออจะต้องเอาดีออกนะ
เออมันแซ่บเด้ซิม
เอาวิธีเอาเบ็ดออกครับนี่ วิธีเบ็ดออกง่ายๆนะครับ เอาดึงออกมาทีแล้วให้ให้หันหัวเบ็ดกลับ
เออ
นี่หันหัวเบ็ดกลับครับกลับทางเก่า
คือว่าตัดโดนยังไง
แล้วก็ดึงออกดึงออกข้างนี้ครับย้อนออกข้างนี้ครับ เอามันคือบอก
ผมติดติดแฉวมัน
<laughs> ติดติดไอ้นี่นะ นี่ครับ ผลงานเราลงหม้อแล้วครับผม
ตำ
เอ้ย
ทำหลาย
ละตำตำเฮ้ยกินหิวเขาแล้ว
โอ้
ทำทำนี่แหละทำหลายบ่แซ่บ
นี่ นี่ครับ บวกกับตำบักฮุงครับ นี่ โอเคครับ
ทำได้ละ
บดบุบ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 โอ้ยแต่นายครับ มาแล้วครับมาในถ้วยแล้วครับมาในถ้วยในจานแล้วครับ โอ้นี่ก่อนยังเนี่ย เดี๋ยวจะรีบนี่ไก่ โอ้
สบายไปยัง
ตำบักหุ่ง
แล้วเหรอเขาเรียกผมด้วย
เอิ้นว่าลงเพ่งอย่างเอิ้นมันไม่กินนะ
ดีแบบดูนั่น
โอ้
ขอ
อ่ะไปเงา
แมวอีกแล้ว
โอ้จะเสียบ
แมว
ไอ้ต้มอ่ะ
นะครับ อันนี้ยามรอบเช้านะครับ
ไอ้ต้ม มาแม่
อืม
มึงแต่งตัวอีก
อืม
เอา
อันนี้ยามรอบเช้าครับ
เดี๋ยว
เมื่อคืนนี้ก็อ้อมไปแล้ว
มาลงครับ
อันนี้เป็นจ่าจะเป็นคลิปที่สองแหละ
ใส่ได้บ่ล่ะ
ที่จะลง
กูหาอยู่ใส่บ่
เอาเลยครับเอาเลย
แม่นบ่เลยปันกันเนาะ
เอาเลยครับ ใส่ไข่นั่นแหละ
ฝรั่งไทย
จงใส่มาได้
มาโดดลงมาเลย
เอา ของแสบอะไรอยู่ที่ช่วงขางมันครับ
ใส่ลงเลย
โอ้เนี่ยมาอีกแล้ว
น้อย
อืม อืมอย่างน้อยครับ
น้อย น้อย
น้อยดู
อืมแก่ข้าวสันว่าจะข้าวยัง อ๋อ โอ้
จะมีเฮี้ยงเหรอวะ
ครับ สูตรน้ำรองคอหน่อยครับ ตอนเช้าบ่ได้ทาย เพราะว่าเขาจะเอาเป็ดไล่ทุ่งลงย่านเขาเจ้าว่า เข้าไปนั่นเขาไปกู้เบ็ดเนาะเมื่อวานนี่ไปไปใส่บ่มีเนาะ
อยู่ในทุ่ง
อืม
จับรถมาจอดมอง
เลยบ่ได้ทายเห็นนะครับ
ฟังคุณด้วยมอง
ถือบ่เข้าแง่ก็ได้เลยฟ้าว
รถเลย รู้อยู่น้ำหาผ้ากระดาษหากระดาษนะ
จอดอยู่มันยัง
แดด
ไง
ทางสิบล้อที่ผมอยู่บ่
อืม
จอดนี้ก็ได้ครับ
ม่วนเขาเลย
คือ
อืมอืม อืม เอาไม่อืม
อืม
นี่ จังบักสังเนี่ยตัวนี้
ก็ไปรับเป็น
ไป
หยดเด้งกับรับเป็นนนทบุรีสองหม่องเด้อมันจัด
อืมครับ
ยังน้อยกัน
แขกมาพอดีอืมเชฟกล้วยมาพอดีครับ
น้ำเปล่าจังหน่อยกัน น้ำเปล่าแล้วจังหน่อยก็ละ
โอ้เหียแตกเหียแตนนะครับ
ครับ น้ำเปล่าแล้วจังหน่อยกัน
อืม
อืมน้ำเปล่า
เดี๋ยวขาเขามาเห็ดแล้ว เอามานี้เขาเสียไทย ไทยมันเก่งตัว
รับน้องมองอ่ะ ลงพูดเล่นบอก
ห่วยจังไหนบ่จังไหนบ่
แบบต่ำเอานะ
อืม
นนทบุรีหม่องไหนวะ
โอ้แซ่บครับเก็บนี้ไว้สำนีก่อนเด้อครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
ก็ไปห้องล่าสุดแหม
ไปเอาเครื่องไปลงเลยนะ
ครับ